แม่เคยผ่าตัดเปลี่ยนหัวเข่ามาแล้วตอนนั้นข้างขวาใช่ไหมขวาใช่ค่ะข้างขวาตอนนั้นเจ็บแค่ไหนมันปวดยังไงทําไมถึงต้องไปผ่าเลยเจ็บแค่ไหนเ,หเจ็บเดินไม่ได้เลยเ,เดินไม่ได้เลยเอคะค่ะแล้วตอนนั้นคุณหมอก็แนะนํว่าให้ผ่าให้ผ่าตอนนั้นผ่าตัดอะไรครับจําได้ไหมฮะ ตัดเปลี่ยนข้อเข่าเปลี่ยนข้อเข่าเลยเพราะว่าข้อเข่าเสื่อมใช่ค่ะข้อเข่าเสื่อมแล้วแล้วเปลี่ยนเปลี่ยนไปได้ประมาณสักห้าปีครับข้างซ้ายเริ่มเป็นอีกอ๋อตอนนั้นคุณหมอวินิจฉัยไหมครับว่ามันเสื่อมสองข้างหรือว่าไม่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 บอกอ๋อท่านให้ทําข้างขวาก่อนใช่ท่านบอกว่าข้างซ้ายยังดีอยู่อก็ไม่ทําก็ทําข้างขวาไปก่อนทําข้างขวาไปค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ครับ ประมาณสองแสนนะคะเงียบไม่อึ้งไม่ออกสองแสนพักฟื้นอยู่กี่เดือนเดือนหนึ่งอะค่ะแล้วกว่าจะเดินได้คล่องกว่าจะเดินได้คล่องหลายเดือนนะคะหลายเดือนเอาเอาเอาแบบประมาณถึงปีไหมฮะถึงเพราะว่ามันเดินแล้วมันเจ็บอะค่ะอ๋แล้วก็ตอนผ่าก็ทรมานมากเลยครับต้องเตรียมตัวใช่ต้องมันเจ็บอะค่ะ แต่ยังไงก็ต้องทําแล้วตอนนั้นใช่มันเดินไม่ได้อ่ะคราวนี้อพอมาข้างซ้ายคุณหมอวินิจฉัยแล้วว่าต้องผ่าไม่ผ่าค่ะอ้าว <c oughs> ทำไมล่ะฮะ <c oughs> ก็ข้างขวาก็ผ่าแล้วก็ปกติกับมาแข็งแรงปกติเด,ดินได้แต่ก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกค่ะเพราะว่ามันดีคืนดีเขาก็เจ็บอีกเหมือนกันถ้าเดินเยอะๆอยังไงฮะมารู้จักบินได้ยังไงครับก็ก็ดูอาจารย์เสรีกับคุณนั่นแหละครับ ใช่ผมไหมฮะแม่ใช่ใช่นะใชมั่นใจโอเคมั่นใจแล้วลูกสาวก็เลยบอกเอ๊แม่ลองไปซื้อมาทานดูไหมในเมื่อไม่ตัดสินใจที่จะผ่าละใช่ตัดสินใจไม่ผ่าลองศึกษาสมุนไพรมาเยอะละอก็ลองมาทานนี่ดูสิลูกสาวก็ขับรถมาซื้อไปให้ทานสีสีชมพูสีชมพูนะแม่จำได้นะสีชมพูนะแน่นอนแน่นอนทานยังไงครับก่อนนอนสองเม็ด สองแคปซูลวันละสองแคปซูลเองเหรอใช่แล้วทานอยู่นานเท่าไหร่จนนานเท่าไหร่นานเท่าไหร,นนไหร่ตอนทานแรกๆประมาณสักสองสามวันเนี่ยก็รู้สึกแล้วแหละว่าเอ๊ะไอ้เข่าที่มันตึงๆอยู่เนี่ยปกติมันตึงมันจะยืดไม่ได้ใช่ไหมคะมันจะแน่นใช่อเอ๊ะมันทําไมมันทําไมหย่อนหย่อนอ่าคือพับได้ใช่ ไม่แน่นหัวเข่าใช่แล้วเวลาเดินเนี่ยปกติถ้าเรายังไม่ได้ทานยาเนี่ยเข่าจะตึงมากเลยใช่แล้วเวลาเดินเนี่ยเราก็จะเดินแบบเปียบเท้าไม่เต็มอืเดินขยิ่ง็ยิ่งแักเมีไย้เรียกว่าเดี่ยงไปข้างหนึ่งอ่ะเดี่ยงไปข้างหนึ่งแต่นี้รู้สึกดีใช่รู้สึกดีเอ๊ะมันหย่อนมันเดินไม่ตึงเหมือนก่อนอแล้วก็เดินได้ไกลขึ้นคุยกับลูกหลานว่ายังไงไหมฮะลูกชาก็บอกค่ะลูกเขาบอกเขาว่าเออแม่ดีขึ้นนะ มันมันยืดน่ะบอกเขาว่าเขามันยืดมันไม่ตึงเหมือนก่อนนี้นี่ทําอะไรได้สมใจอยากเลยใช่ไหมฮะได้ค่ะอืขึ้นบันไดได้กลับไปหาคุณหมออีกรอบไหมได้กลับไปหาคุณหมออีกรอบไหมฮะกลับคุณหมอเหรอที่ที่ดูแลไม่ไปแล้วค่ะก็เลยไม่ได้ไปเลยไม่ได้ไปเลยอืนึกว่าอยากจะให้ไปแล้วปรึกษาท่านมันดีแล้วค่ะมันดีแล้วก็เลยไม่ไปเลยนะครับผู้ที่มีปัญหาข้อเข่าเสื่อมและอักเสบนะครับ ก็เกิดขึ้นจากการที่ไม่ได้อดขาวเนี่ยหลัง่งสารสตัวมากเกินไปคือ TNF Alpha อินเทอร์ลิน6และอินเทอร์ลิน1ินะครับมันก็ทำให้เกิดอาการอักเสบตามข้อต่างๆผู้ที่ใช้แคปซูลของเราเช้า2แคปซูลก่อนนอน2แคปซูลก็จะพบว่าจะมีการหลัง่งสาร3ตัวนี้ลดลงอย่างชัดเจนเพราะฉะนั้นอาการอักเสบจึงลดลงอย่างรวดเร็ว นอกจากนี้ครับสิ่งที่เราใส่เข้าไปในแคปซูลเนี่ยเป็นพืช5าชนิดคือบังคุงดเงาดําถั่วเหลืองฝรั่งบบกนะครับเมื่อเราสากัดสารเหล่านี้ออกมาแล้วสารสากัดเหล่านี้มีคุณสมบัติในการสร้างมวลกระดูกอ่อนนะฮะซึ่งสามารถอยู่ในระหว่างชั้นของกระดูกที่มันเสียดสีกันเพราะอาการเสียดสีกันมันก็ถูกยับยั้งโดยกระดูกอ่อนซึ่งเปรียบเสมือนฟองน้ำอยู่ด้วยนะครับ เพราันอาการปวดเหล่านั้นจึงหายไป